ครับ อันนี้ก็เป็นจุฬาภาคกลางนะครับ จุฬาภาคกลาง 130 เซน ก็มาลองเทสลมเล่นลมฝนนะครับ ลมฝน ลมฝนนะฮะ อูดก็อูดไม่ดังนะฮะ เพราะว่ามันเป็นผ้านะครับ ก็ ถ้าจะให้ดังก็ต้องเป็นกระดาษนะ กระดาษสา ตอนนี้ลมแรงนะฮะ ลมแรง ลมแรงมาก ที่ฉะเชิงเทรานะครับ อยู่แถวๆเขตแดน อำเภอบ้านสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าปล่อยสูงมากนะ ประมาณ 3 เขตนะครับ ประมาณ เกือบ300 เมตรนะ ที่ปล่อยอยู่ตอนนี้ ปล่อยประมาณ 300 เมตร ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะฮะ ทางช่องต้นสตอรี่นะครับ ก็เป็น YouTube มือใหม่นะครับ <coughs> เป็น YouTube มือใหม่ที่กำลังหัดทำ ก็จะเห็นยากหน่อยนะ เพราะเป็นตัวสีขาวนะ เป็นว่าวภาคกลางครับ ว่าวภาคกลาง ว่าวภาคกลางทร <coughs> งหนุมานครับ ว่าวภาคกลางทรงหนุมาน 130 เซน ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อฝนมาเผื่อดึงลงไม่ทันนะครับ ครับ สวัสดีครับ